ผมมีชุดมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับพร้อมคันชักชุดนี้เป็นงานมือสองนะครับก็หาจากทางในเน็ตนะครับได้มาในราคา500 บาทนะครับแล้วก็ส่งอีก100ก็เป็น600 บาทก็จะเอามาทำโครงงานตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ลองติดตามดูนะครับว่าผมไปทำอะไรนะครับสภาพที่ผมได้มานี่ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับก็มีตัวมอเตอร์เนาะแล้วก็มาพร้อมกับคันชักเลยนะครับถ้าเป็นงานมือหนึ่งนี้ก็มีหลักพันนะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรนะครับ ได้มาก็ลองหมุนมอเตอร์ดูก่อนเนาะว่ามันหมุนคล่องหรือเปล่านะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้จับตัวมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับไม่ทราบเลยนะครับว่าแต่ละตำแหน่งของสายไฟเนี่ยเป็นอะไรนะครับผมก็พยายามอ่านทฤษฎีนะครับเป็นอะไรที่งงมากเลยนะครับมันเหมือนต้องมีวงจรอะไรเพิ่มไหมครับแต่ด้วยมาใช้งาน DIY นะครับก็เลยทดสอบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยก็เอาไฟมาจี้เลยนะครับไม่รู้ว่าวิธีนี้จะผิดหรือเปล่านะครับผมก็หาคู่ไฟไปเรื่อยๆนะครับอันไหนหมุนก็ใช้ได้นะครับแต่ต้องระวังด้วยนะครับจี้เร็วๆนะครับเพราะมันจะมีบางคู่ spark ถึงกันนะครับ แล้วก็ดูทิศทางการหมุนด้วยนะครับรุ่นนี้จะมีตัวบอกนะครับว่าหมุนไปทางไหนเนาะก็จะหมุนไปทางนี้นะครับ ก็สลับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจออันนี้ผมเจอแล้วนะครับ1คู่นะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับก็แตะเขี่ยๆเบาๆก่อนนะครับถ้ามันรู้สึก spark เราก็หยุดนะครับ อันนี้ก็อ่านนี้ได้อีกนะครับอันนี้ speed ก็จะเป็น speed ช้านะครับช้าลง คู่นี้ไม่หมุนนะครับ ส่วนคู่นี้ก็หมุนเร็วเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเร็วที่สุดแล้วเนาะ เรื่องความเร็วความช้านะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับเดี๋ยวเราเอาคู่ที่เร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวบอร์ดควบคุมนะครับในการควบคุมความเร็วอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้คู่ไฟมาแล้วนะครับบวกลบเนาะ เราก็จับคู่เอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ตัวบอร์ดควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับมอเตอร์ DC เป็นบอร์ดตัวนี้นะครับ40 แอมป์ นะครับก็ใช้งานไม่ยากนะครับก็จะมีสัญลักษณ์บอกเนาะก็จะมีการต่อมอเตอร์นะครับขั้วบวกขั้วลบ นะครับแล้วก็มีตัว power ผมจะใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ต่อเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ คีบแบตเตอรี่เลยเนาะบวกลบนะครับ ทดสอบนะครับเปิดสวิตช์นะครับ ก็ทำงานเรียบร้อยแล้วตัวบอร์ดขับของเรากับตัวมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับเพิ่มความเร็ว นะครับ ก็จะได้สูงสุดของที่มันทำงานนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ชุดมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็กลไกแขนชักเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเล่นดีนะครับ สามารถเอามาทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยเนาะเดี๋ยวผมบอกเลยก็ได้นะครับ ผมจะเอาไปทำที่พ่นยานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ